สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มาเก็บตกบรรยากาศหลังจากจบเกมที่สาวไทยของเราสามารถเอาชนะมองโกเลียได้ 3-0 ตามคาดเลยครับ วันนี้สาวไทยของเราก็ไม่เสียเซต ซึ่งวันนี้หลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆหลายๆคน ก็เป็นห่วงบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีอยู่เหมือนกันครับ ไม่แน่ใจว่าบุ๋มบิ๋มอาจจะยังมีอาการที่บาดเจ็บหน่อยๆอยู่ที่หัวไหล่ของเธอหรือเปล่า ตั้งแต่ AVC รายการนั้นแล้วครับ ที่เราได้เห็นบุ๋มบิ๋มออกมาพัก เพราะว่าวันนี้หลังจากจบเกมกับมองโกเลียบุ๋มบิ๋มเหมือนกับพูดกับบีมครับ แล้วก็มีการเอามือขวาขึ้นมาเหยียดตรงพร้อมกับทำท่าวอร์มเหมือนกับจะมีอาการตึงๆที่หัวไหล่นั่นเองครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เห็นแล้วต้องส่งแรงเชียร์แรงใจหนักๆให้กับสาวไทยของเราเลยครับ อย่างชัชชุอรเธอก็อาจจะยังมีอาการตึงๆหน่อยๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากก็เป็นได้ครับ ขอให้บุ๋มบิ๋มไม่เป็นอะไรมากนะครับ นักกีฬาสู้กันสุดตัวแล้วจริงๆครับ สุดยอดเลยครับสาวๆ ส่งกำลังใจไปหนักๆเลยครับสำหรับรายการเอเชียนเกม